ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ในฐานะที่เป็นวันสุดท้ายของคอร์สด้วยเนาะเป็นคอร์สเอนทรานซ์ที่ทุกคนตั้งใจนะครับทีนี้ มันเป็นนิมิตหมายอันดีก็คือ ในช่วงที่ผ่านมาทุกคนคงได้ข่าวว่ามีน้องคนหนึ่งซึ่งสอบได้ O-Net คณิตศาสตร์100เต็มก็คือพี่คนนี้นะครับเป็นรุ่นพี่เด็กวีของเราขอเสียงปรบมือหน่อยครับนิดนึง โอเค ก็คือการได้คณิตศาสตร์100เต็มเนี่ยใน O-Net เนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องฟลุกนะคือพี่เขาจะต้องตั้งใจจริงๆแล้วเขาก็ต้องทำโจทย์เยอะมาก คราวนี้วันนี้เนี่ยพี่เชิญมาทำไมพี่ต้องการที่จะให้เขาเนี่ยมาถ่ายทอดเทคนิคในการทำคณิตศาสตร์และการเตรียมตัวสอบเอนทรานซ์ให้น้องด้วยนะครับก็เลยขอเวลาตรงนี้นิดนึงเพื่อที่จะเผื่อบางคนไม่รู้ไงว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงใช่ไหมหรือว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างนี้เราแบบยังมีเวลาอยู่เราควรจะปฏิบัติตัวยังไงให้ใช้เวลาคุ้มค่าที่สุดพี่ก็เลยเชิญเขามาเป็นวันปิดท้ายของคอร์สนะคอร์สเอ็นของเรานะครับ
พี่เสริมพี่เอ๋นิดนึง พอดีว่าที่พี่เขามาได้เนี่ยเพราะเขามามอบตัวมาสอบสัมภาษณ์ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาพอดี ไม่งั้นก็มาไม่ได้หรอกเพราะปกติเขาเรียนที่โรงเรียนเลยพิทยาคม ที่ออกช่อง9ออกอะไรไปที่มีอยู่3คนทั้งประเทศใช่ไหมนะแล้วก็เรียนที่สาขาขอนแก่น นะไม่เคยเจอตัวพวกพี่หรอกจะเจอเฉพาะตอนพี่ไปเดินสายเยี่ยม นะคนอื่นก็ขอถ่ายรูปขออะไรนี่เตรียมโจทย์ไว้ในกระเป๋าเต็มเลย นะ
ต้อนรับ
ต้อนรับด้วยโจทย์ประจำนะเนี่ยพี่ถึงบอกพวกหนูเสมอว่าความเพียรเนี่ยนะ มันเหมือนต้มน้ำค่อยๆทำไปเนี่ยเห็นไหมน้ำเดือดเลยเห็นป่ะพอเดือดปุ๊บเนี่ยสอบได้100เต็มอยู่3คนจะคนสอบตั้ง300,000 กว่านะเลข O-Net เนี่ยได้เต็มทั้งประเทศก็3คน4คน
คือค่าเฉลี่ยมันเท่าไหร่นะประมาณ20ได้ป่ะ22ประมาณ 22
มา 22เนี่ยเขาได้100คะแนนเต็มหนูอย่าทำหน้าตาเซอร์ไพรส์ไปอาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตพวกหนูคนใดคนหนึ่งในห้องนี้ก็ได้ ปีหน้าหนูอาจจะขึ้นมานั่งบนนี้ก็ได้ถูกไหม
ปีหน้า อาจจะเป็นน้องมานั่งแทนที่พี่เขา
แต่ถ้าเขาสอบได้แพทย์ขอนแก่นหนูก็หมดสิทธิ์นะที่จะได้เจอพี่เขาพอดีเลือกคณะถูกมาเป็นรุ่นน้องพี่ ที่
ก็เพิ่งไปมอบตัวของวิศวะจุฬามา
ก็เลยมีโอกาสก็เลยบอกว่าเฮ้ยไหนๆมาแล้วนะให้คุ้มค่ารถหน่อย
นะครับ เฮ้ยพี่น้องได้ข่าวน้องก็นั่งเครื่องบินมา
ช่วยแนะแนวน้องๆหน่อย นั่งเครื่องบินมา เราจะช่วยแค่ค่ารถส่วนเกินไม่ออกเอง
โอเคก็คือพี่ต้องบอกก่อนนะแนวทางในการเตรียมตัวนี้คือมันไม่ได้เฉพาะ
ล้อเล่นล้อเล่น
O-Net นะแต่ว่าหมายถึงตัวพวก PAT ต่างๆด้วยเพราะพี่เขาเนี่ยกว่าจะติดวิศวะจุฬาได้เนี่ยเขาจะต้องแบบผ่านมาทุกวิชาใช่ไหมที่ใช้ในการสอบก็คือสิ่งที่พี่เขาผ่านไปปีที่แล้วก็คือสิ่งที่น้องกำลังจะเจออยู่ในข้างหน้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตั้งใจฟังเทคนิคดีๆนะว่าพี่เขามีเทคนิคอะไรบ้างแล้วก็ลองจำไปใช้ไปปรับให้เข้ากับตัวเองนะครับโอเคไหม อุยวันนี้จริงจังเป็นพิเศษเลยนะตั้งใจมากเลยนะฮะ